บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะครับเราพบกันประจำ วันพฤหัสที่สิบสี่เดือนกรกฎาคมปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อ ร่ำไห้กลับเป็นเต้นรำ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ พระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจำจอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า และวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเรา เพื่อเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในสิโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์เขาทั้งหลายจะสร้างสิ่งปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น เขาจะซ่อมหัวเมืองที่ปรักหักพัง คือที่ทิ้งร้างมาหลายชั่วอายุคนแล้วนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งเขาปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ ร่ำไห้กลับเป็นเต้นรำ เราจะยุบงานของคุณ สิบปีก่อนฉันตะลึงงันเมื่อบริษัทยุบตำแหน่งงานของฉันฉันรู้สึกแตกสลายเพราะตัวตนของฉันฝังแน่นอยู่กับบทบาทบรรณาธิการ ไม่นานมานี้ฉันก็เศร้าเมื่อรู้ว่างานอิสระของฉันกำลังจะจบลง แต่คราวนี้ฉันไม่รู้สึกถูกสั่นคลอนถึงแก่นแล้วเพราะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาฉันได้เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าและวิธีที่พระองค์ทรงเปลี่ยนความโศกเศร้าเป็นความยินดี เราอยู่ในโลกที่เจ็บปวดและผิดหวังแต่พระเจ้าสามารถเคลื่อนเราจากความสิ้นหวังสู่ความเปลี่ยนแปลง ดังคำพยากรณ์ของอิสยาห์ถึงการเสด็จมาของพระเยซูพระเจ้าประทานความหวังเมื่อเราสิ้นหวังทรงช่วยให้เราอภัยเมื่อเราคิดว่าอภัยไม่ได้ทรงสอนว่าตัวตนของเราอยู่ในพระองค์ไม่ได้อยู่ในงานที่เราทำ ทรงสอนให้กล้าเผชิญกับอนาคตที่เราไม่รู้ เมื่อเรานุ่งห่มขี้เถ้าพระองค์ประทานเสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญอย่างอ่อนโยน เมื่อเราเผชิญการสูญเสียเราไม่ควรวิ่งหนี จากความเศร้าแต่เราก็ไม่ต้องขมขื่นหรือแข็งกระด้าง เมื่อเราคิดถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่ผ่านมาเรารู้ว่าพระองค์ทรงต้องการและทรงสามารถเปลี่ยนความเศร้าของเราเป็นการเต้นรำอีกครั้ง และประทานพระคุณที่เพียงพอสำหรับชีวิตในโลกนี้ และความชื่นชมยินดีอันสมบูรณ์ในสวรรค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเปลี่ยนความเจ็บปวดบนไม้กางเขนของพระเยซู เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเรา ขอทรงเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรับความรักของพระองค์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมมีข้อสงสัยบางประการนะครับจากการติดตามรับฟังก็สามารถ ส่งคำถามแจ้งมายังทีมงานของเราได้ นะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน และก็รวมไปถึงนะครับสนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุนะครับหรือจะนำไปเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต้องขอย้ำนะครับว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความเสียใจเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตได้ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
องค์ พระวิญญาณของพระเจ้า ทรงครอบครองเหนือจักรวาล พระเจ้าทรงอยู่เหนือดวงมา เจอวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อนำข่าวดี ไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลม คนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปรมปรี รอ ประกาศเรื่องราวข่าวดี นำวิญญาณที่ถูกจองจำ ช่วยชีวิตพ้นที่ขุมขัง นำผู้ที่ยังเป็นเชลย เพื่อนำข่าวดี ไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลม คนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปรมปรี นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันประกาศข่าวดีด้วยสิ้นสุดใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน